สิบล่าง สูตรที่หนึ่ง งวดที่แล้วสูตรนี้ก็เข้าอยู่ งวดนี้จะเป็นตัวไหน ตามต่อได้เลยนะครับ จะมาหรือไม่มา สูตรหนึ่งเป็นตัวไหนสูตรสอง เป็นตัวไหนก็ ดูกันพร้อมๆกันนะครับ มีคนคอมเมนต์ว่าลีลาเยอะ ไม่โพสสักที อาจารย์ก็บรรยายไปตาม แต่ละงวดนะ มันคอสอตอ จะรีบไปไหน มากอสอตออยู่นั่นอาจารย์ก็เลย เทศนา ให้ไปหนึ่งยก งวดที่หนึ่งครับออกสี่หกเด่นสี่ งวดที่สองก็หกหกมาหก มันเป็นการ บรรยายเพื่อที่คน ที่เพิ่งมาเจอจะได้เห็นด้วยครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่ง ทาง YouTube ก็จะได้แสดงโฆษณา ถ้าสมมุติว่าอาจารย์โพสต์ปุ๊บลูดรวดเดียวพับ เสร็จนกกระจอกไม่ทันกินน้ำ มึงคิดดูสิไอ้สอตอ ฮะ YouTube ก็จะไปเล่นโฆษณา บนหัวพ่อมึงเหรอ ใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นก็ต้องทนดูหน่อยเพื่อให้โฆษณาได้เล่น ก็จะได้ขายของ ถ้าเปิดคลิปปุ๊บรูดทีเดียวจบปั๊บ กระพริบตา ไม่ทันเลยนะ แล้วก็จะทำมาหา ยัด อะไรได้ล่ะทีนี้นะ เวลาคอมเมนต์ก็ใช้ หัวแม่ตีนคิดบ้าง อย่าเอาแต่นิ้วก้อยคิด ไอ้สอตอ เนี่ยอย่างเนี้ย ถ้าขี้เกียจดูถ้าเบื่อ มึงก็เลื่อนไปดู เลขช่องอื่น ไปดูพญานาคไปดูเป็ดห้าหัวนู่น นะอย่ามาดูตรงนี้ ไอ้ตรงนี้ก็โพสต์เพื่อ ให้ข้อมูล กับคนที่อยากจะดู อย่ามาเรื่องเยอะ อย่ามาแสดงปัญญานิ่ม อืม ให้คนที่ดู เกิดประโยชน์ไหม หวยมันก็เข้าอยู่นะเข้าบ้างไม่เข้าบ้าง ดีกว่าไปขุดจอมปลวก ดีกว่าไปดูไอ้พวกหลอกลวง เจ้าก้าวทรง มันมีซะที่ไหน ของแบบนี้ โง่ไม่รู้จักจบ ไม่รู้จักสิ้น กินข้าวมากี่กระสอบ นี่หลักสิบล่างก็สามออกสามเจ็ด เมื่อที่แล้วก็ห้า ออกห้าเก้า อ่างวดนี้ สามสี่ห้าเจ็ดเก้า จะมาหรือไม่มา สำหรับคนที่ดูอยู่ประจำ ตามติดติดเจาะ ดีๆที่อาจารย์แนะแนว มันก็ต้องได้ครับ ถ้าได้ทุกงวดก็รวยตาย รวยตาหายแล้วมึง นะมันก็ต้องให้เช่ามือ ให้กองสลากก็ได้อยู่ ไปขายกันทั่วๆนะ สามสี่ห้าเจ็ดเก้า หลักสิบล่างสูตรที่หนึ่งนะ อ่า มันเดินยี่สิบหกงวดกว่านั่นแหละนะแต่เอา ลงแค่นี้เอางวดปัจจุบันดูกันไป ไอ้ใจร้อนนั่นยังดูอยู่หรือเปล่า ไม่รู้ เป็นคน ยังไงนะเกิดมาเนี่ย ไอ้พวก นี่นะ คนทำนี่ก็เหนื่อยก็เครียดนะไอ้คนดูนี่ก็เปรต ใจร้อน งุ่นง่าน สามสี่ห้าเจ็ดเก้า เราดูสูตรที่สองครับจะชนตัวไหน จะมาหรือไม่มา วันนี้อาจารย์จะโพสต์ให้ดูสูตรอย่างเดียวครับจะไม่ เจาะให้จะไม่ จับคู่ให้นะถ้า ยังไม่ว่าง ก็จะต้องไป ลุยกับทางโน้นด้วย ไอ้ตรงนี้งวดที่แล้วก็ ยังเข้าอยู่นะแต่เห็นคอมเมนต์อยู่คนเดียวเอง โอเคครับใครอยากมีโชคก็ ติดตามดูกันต่อไปครับ มีเยอะชอบช่องไหนก็ดูช่องนั้น งวดที่แล้วช่องไหนเข้ามั่งคอมเมนต์ให้ดูใต้คลิปหน่อย เห็นไปดูกันทั่วเลยนะจด งวดละเล่มหรือเปล่าสมุดนะเต็มทุก เล่มหรือเปล่าทุกงวด เทียบเทียบดูให้ดีครับทุกครุกก็มีโชคนะเพราะมันเป็นตัวเลขนะ สามสี่ห้าเจ็ดเก้าครับหลักสิบล่าง